ตอนแดดก็คือย้อนแสงสุดๆ แต่ปรากฏว่าริมแม่น้ำเดินไม่ได้เลยเพราะว่าเขาทำเป็นร้านอาหารริมแม่น้ำหมดนะ อย่าเยอะนะบันไดอย่าเยอะนะ คือจะบอกว่าตอนนี้เดินโดยปิดมือถือแล้วนะ สวัสดีครับทุกคน GBN นะครับ กลับมาพบกับทริปสวิตเซอร์แลนด์อีกแล้วนะครับ เทปนี้เนี่ยเราจะไปเที่ยวลูเซิร์นกันนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทปนี้มันเป็นเทปที่ เราอัดต่อจาก ที่ไปซูริก เพื่อร่วมฉลอง วันชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความ อะไรล่ะ มันก็จะ มีบรรยากาศของการเฉลิมฉลองอยู่ ซึ่งน่าจะอยู่ใน เมืองลูเซิร์นก็น่าจะมีบรรยากาศนั้นอยู่นะครับ ก็ตอนนี้กำลังนั่งรถจาก ซูริกจะไปที่ลูเซิร์นนะครับ แล้วเราไปเจอกันที่ลูเซิร์นกันเลย เย้ ทุกคนครับ ตอนนี้มาถึงสถานีรถไฟลูเซิร์นแล้วนะครับ ก็คือมาถึงลูเซิร์นอย่างเป็นทางการแล้วเนาะ หลังจากที่วันก่อนมาต่อรถนะครับ ก็จริงๆลูเซิร์นอ่ะสำหรับคน ไทยที่เที่ยวสวิตอ่ะน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่คนไทย เท่าที่ดูจะชอบมาพักไม่กี่เมืองนะครับ อย่างเช่น ซูริก อินเทอร์ลาเกนเซอร์แมทแล้วก็ลูเซิร์นก็จะพักอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยลูเซิร์นเป็นแหล่งที่ สามารถไปขึ้นเขา ต่างๆได้อย่างเช่นฮาร์ดคุ้มลิกิคุ้มหรือว่าสแตนเซอร์ฮอร์น หรือว่าพิลาตุสต่างๆนะครับก็สามารถขึ้นจากนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็สามารถเดินทางไปอินเทอร์ลาเกนได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เรียกว่าเป็น hub ของการท่องเที่ยวเลยก็ว่าได้นะครับ คนถึงชอบมาพักกันที่นี่มากนะครับ และจริงๆแล้วนอกจากนี้เนี่ยเมืองนี้ยังเป็นต้นกำเนิดของตำนานวิลเลียมเทลก็คือ วิลเลียมเทลคือใคร คือ นักแม่นธนูอะครับที่ โดนผู้ปกครองรัฐอะ จับลูก และเอาแอปเปิลไปวางไว้บนหัว แล้วให้พ่อยิงธนูให้โดนแอปเปิลบนหัวแหละ ก็คือคนนั้นแหละวิลเลียมเทล นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินตาม route เลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือคนเยอะ เฮ้ยสถานีของเมืองใหญ่ๆคนก็จะเยอะแบบนี้แหละ ทุกคนครับเมื่อออกจาก สถานี ลูเซิร์นนะครับ ก็จะเจอกินบุหรี่ <laughs> บุหรี่คนสูบบุหรี่เยอะมากเลย ไม่เอาสิ เราไม่พูดถึงบุหรี่นะ เราจะพูดถึงซุ้มประตูนี้นะครับ ซุ้มประตูนี้เป็นซุ้มประตูที่ อยู่ ไฟเขียวแล้ว เป็นซุ้มประตูที่ อยู่หน้าสถานีรถไฟนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่บอกว่ามาถึงลูเซิร์นเนี่ยเป็นทางการแล้วเหมือนกันนะครับ ทุกคนซุ้มประตูนี้ถ้าเป็นไปได้แนะนำให้มาถ่ายตอนเช้านะครับ ตอนแดดก็คือย้อนแสงสุดๆ ย้อนแสงแบบมองไม่เห็นเลย เพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปปรับ shadow เอาในโปรแกรมแต่งแสง ในโปรแกรมตัดต่อรูปเองนะครับ ซุปเปอร์คาร์อีกแล้ว คือตั้งแต่อยู่มาประมาณ 5 วันเนี่ย เห็นซุปเปอร์คาร์ประมาณ 10 กว่าคันได้นะครับ สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ไม่ต้องพูดถึงรถยุโรปอย่างเช่น Mercedes-Benz หรือว่า BMW อะไรเงี้ย คือ รถยี่ห้อเหล่านี้ก็คือมีอยู่เกลื่อนนะครับ ซุปเปอร์คาร์ก็มีเยอะ เยอะกว่าเมืองไทยเอาอย่างนี้แล้วกัน เห็นทุกวันอะ เราชอบเบิ้ลชอบ <laughs> เป็นแบรนด์ซุปเปอร์คาร์ที่เนี่ย จากฝั่งตรงข้ามสถานีนะครับ ถ้ามาฝั่งตรงข้ามจะเป็นท่าเรือเนาะ สามารถนั่งเรือได้ รู้สึก Swiss Pass Swiss Travel Pass นะคะจะนั่ง ฟรีนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ศึกษามา รอก่อน รอก่อน ให้เดินไปทางซ้ายนะครับ จริงๆก็คือหันมองรอบข้างเนี่ยก็น่าจะเห็นละเด่นขนาดนี้ นั่นคือสะพานไม้นะครับ นั่นคือสะพานไม้ที่มีชื่อว่า สะพานไม้ Kapellbrücke หรือว่าถ้าเกิดเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Chapel Bridge นะครับ Chapel Bridge เนี่ยครับ พอ หันซ้ายออกมาก็จะเจอแบบเนี้ย ถึงบอกว่ายังไงก็เห็นเด่นขนาดนี้ สะพานชาเปล เป็นสะพานไม้สร้างขึ้นเพื่อให้คนเดินข้ามปากแม่น้ำไปยังโบสถ์เยซูอิตที่ตั้งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ หอคอยเนี่ยสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่คุมนักโทษเพื่อให้ง่ายต่อการควบคุม บนสะพานมีหลังคาคลุม ตรงหน้าส่วนหลังคาแต่ละช่วงมีภาพเขียนที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์จำนวนมาก แต่น่าเสียดายที่ภาพเหล่านี้ส่วนมากเสียหายไปในปี 1993 โดยเหตุไฟไหม้ คนครับ ตอนนี้เรามาอยู่บนสะพานไม้ Chapel แล้วนะครับ และตรงนี้เนี่ย ป้ายสีดำๆตรงนี้เขาเขียนว่า ณ จุดตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เริ่มมีไฟไหม้อยู่นะครับ ในวันที่ 17 สิงหาคมปี 1993 นะครับ มีไฟไหม้อยู่ตรงนี้ เราจะเห็นจากหน้าจั่วเดี๋ยวหันไปให้ดูชัดๆเนาะ ตรงหน้าจั่วตรงนี้นะครับ ตรงหน้าจั่วตรงนี้นะครับ ยังมีความ เรียกว่าไง ไม้ที่โดนไฟเผาอยู่เลยนะครับ ช่วงนี้ นี่
ตรงนี้ของสะพานที่ว่าเป็นชลบุรี
แล้วก็ ระหว่างนั้นน่ะ
ไฟไหม้
ฝั่งนี้ก็คือจะไม่มีหน้าจั่วแล้ว ไม่มีภาพวาดแล้ว
ให้ดูเป็นที่ระลึกโดย
เมื่อเลยสะพาน Chapel มานะครับ ยังอยู่ฝั่งเดิมนะ ยังไม่ข้ามไปนะ เดินมาทางซ้ายเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเจอ โบสถ์เยซูอิต นั่นเอง โบสถ์นี้นะเป็นโบสถ์ของนิกายเยซูอิตนะครับ
เป็นศิลปะ
เราจะลองเข้าไปข้างในโบสถ์เยซูอิตกันนะครับ เอาล่ะ เข้าประตูไหนก่อน เราเข้าประตูซ้ายแล้วกัน ขวาร้ายซ้ายดี โบสถ์เยซูอิต ตั้งอยู่บนริมแม่น้ำ โดดเด่นด้วยหอคอยคู่ยอดโดมรูปหัวหอมตามแนวศิลปะบาโรก สร้างเสร็จในปี 1677 แต่มีการตกแต่งใหม่ในกลางศตวรรษที่ 18 โอเคทุกคนครับ หลังจากที่ออกมาจาก โบสถ์เยซูอิตเนาะ คือโบสถ์เยซูอิตอะเขาก็มีความ เยซูอิตอะ <laughs> บอกไม่ถูก คือเขาไม่ใช่โปรเตสแตนต์นะครับ เขาก็เลย ไม่จำเป็นที่จะต้อง มินิมอล <laughs> ใช้คำว่าอะไร เรียบง่าย เรียบง่ายเนาะ แต่อีกในก็คือมินิมอลแหละนะ ทีนี้พอเดินออกมาเนี่ย ตามทางเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอสะพานไม้ อีกสะพานหนึ่งเนาะ จริงๆเมืองลูเซิร์นจะมีสะพานไม้3แห่งนะครับ แต่ว่าสะพาน Chapel Bridge เนี่ย จะค่อนข้างดังที่สุดเนาะ ทีนี้เราก็ พามาส่องอีกสะพานหนึ่งละกัน แต่ว่าเราจะไม่เดินข้ามสะพานนั้นแล้วเพราะว่าขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจยอมรับตามตรงขี้เกียจ เดินละ นั่นคือสะพานตรงนี้นะครับ นี่สะพานนี้ก็จะเป็นสะพานไม้สะพานหนึ่งนะครับ ชื่อว่าสะพาน Spreuerbrücke คือสะพานนี้เนี่ยจะมี หลังคาแบบเดียวกับสะพานชาเพลเลย เพียงแต่ว่า ใต้สะพานเนี่ยเขาจะทำเป็นประตูเปิดปิดน้ำด้วยนะครับ
โอ้
นี่ใต้สะพานเขาจะทำเป็นประตูเปิดปิดน้ำด้วย เพื่อที่รักษาระดับน้ำในทะเลสาบเอาไว้ให้ไหลออกสู่แม่น้ำในปริมาณที่พอเหมาะนั่นเอง ทุกคนเห็นสะพานไม้ชาเพลตรงนั้นไหมแล้วเห็นบนเขาป่ะ ตรงนั้นคือลิกิคุมนั่นเอง ลิกิคุมนะครับ ยอดเขาลิกิ ซึ่ง Swiss Travel Pass ขึ้นฟรีนะครับ จริงๆ เท่าที่เราค้นหาข้อมูลเนี่ย ขึ้นได้หลายทางนะ จะมีทางเรือแล้วก็ทางรถไฟ แต่ว่าจำไม่ได้แล้ว
ขึ้นเขา ขึ้นเขา
ทุกคนจากตรงสะพานเนี้ย ทุกคนเห็นหอคอยนั้นไหมหอคอยนั้นน่ะก็คือเป็นหนึ่งในหอคอยของแนวกำแพง Museggmauer นะครับ Mauer ไม่ใช่มาริโอมาเลอร์นะ Mauer ตอนนี้นะครับ Mauer ก็เป็น Mauer แปลว่ากำแพงเนาะ ก็จะเป็นแนวกำแพงเมืองเก่าของลูเซิร์นนะครับ ซึ่งอยู่ทางเหนือของแม่น้ำเนาะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยหอคอยเนี่ยก็จะยาวไปเรื่อยๆตามทางทางนี้นะครับ ยาวมาทางขวาเนาะ ยาวประมาณ1กิโลเมตร แล้วก็มีหอคอยอยู่ประมาณ ไม่อยู่ประมาณมีหอคอยอยู่9แห่งด้วยกัน ซึ่ง เราสามารถขึ้นไปเดินได้ตลอดหอคอย4หอคอยนะครับ แล้วก็เดินบนแนวกำแพงได้เลย แต่ว่าเราไม่เดินเพราะว่า ขี้เกียจขึ้นหอคอยมันเหนื่อย ขึ้นบันไดมันเหนื่อย ทุกคนจะบอกว่าจริงๆแล้วอะตอนที่เราทำแผนมาเนี่ย เรา search ใน Google แล้วเราคิดว่าตรงเนี้ยเดินได้ ตรงริมแม่น้ำมาเดินได้ แต่ปรากฏว่าริมแม่น้ำเดินไม่ได้เลย เพราะว่าเขาทำเป็นร้านอาหารริมแม่น้ำหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเดินข้างในเนาะ ก็ข้างในน่าจะเป็นถนนช้อปปิ้งมั้ง
แม่จีบาซา
เดี๋ยวเรา เดินไปดูว่า
อ่านว่าไงแม่จีบาซา
น่าจะเดินได้แหละ เราไม่มั่นใจเลยจริงๆ ทุกคนเราเดินเดินแล้วมาเจอร้านอาหารไทยนะครับ เดี๋ยวเอาเมนูให้ดูหันดูชึบ นี่ เมนูร้านอาหารไทยแล้วก็ ราคานะครับ ใครที่มาเที่ยวลูเซิร์นแล้วอยากกินอาหารไทยนะ มากินได้นะ แต่ เราขอบาย นะครับ <laughs> เรายังต้องอยู่อีกนาน แล้วเราเสียค่าเลนส์กล้องไปเยอะแล้ว เพราะฉะนั้น ยอมอดก็ได้กินขนมปังต่อก็ได้ ไม่เป็นไร ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ทุกคน ตอนนี้คือเราเดินในตรอกซอกซอยที่ Google พามานะครับ หวังว่า Google จะไม่แกล้งเรานะ ขอให้ Google ไม่แกล้งเรานะครับ บ้าบอจริงเชียว
ยังมีหลายโบสถ์ ใช่ไหมเนี่ย
เจอแล้วทุกคน Saint Peter Chapel นะครับ วันนี้สร้างในศตวรรษที่ 18 เนาะ สร้างขึ้นบนโบสถ์เก่านะครับ ซึ่งก็จะมีจุดเด่นอยู่นิดนึงเนาะ ตรงยอดโดมข้างๆ ไม่ใช่ยอดโดมดิหอคอยข้างๆเนาะ คนเราจะไปที่โบสถ์ถัดไปนะครับ อันเนี้ยเดินนาน หน่อย นานเลยแหละ <laughs> ไม่ได้นานหน่อย น่าจะสักพัก น่าจะประมาณ 10 นาทีมั้ง ถ้าดูจากสปีดที่เราเดินอะนะ เนี่ยทุกคน พอออกมาแล้วเนี่ย เราจะเห็นโบสถ์หนึ่งที่มีหอคอยคู่เห็นไหม ไกลๆนั่นน่ะ นั่นแหละ เราจะไปโบสถ์นั้นกัน โบสถ์นั้นมีชื่อว่าโบสถ์เซนต์ลีโอเดกานะครับ จริงๆก็เดินเลาะทะเลสาบลูเซิร์นไปได้เลยเนาะ เอาล่ะทุกคนใกล้ถึงแล้ว แค่ต้องขึ้นบันได ฮ่า นะครับ ขึ้นบันได ไม่น่าเยอะนะ ขอให้ไม่เยอะ อย่าเยอะนะ บันไดอย่าเยอะนะ ขอร้อง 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 เยอะไหม เยอะไหม โอเค ไหว ถ้าขั้นแค่นี้ไหว โบสถ์เซนต์ลีโอเดกา เป็นโบสถ์หลักที่ใหญ่ที่สุดของเมือง ตั้งอยู่ใกล้ริมทะเลสาบฝั่งเหนือ ก่อนจะแยกไปทางอนุสาวรีย์สิงโต สร้างขึ้นในปี 1633 ถึง 1639 บนรากฐานของโบสถ์โรมันโบราณสมัยศตวรรษที่ 8 อาคารเดิมเป็นแบบกอธิก ถูกสร้างใหม่เป็นแบบเยอรมันเรเนซองส์ เป็นโบสถ์คาทอลิกที่มีการประดับประดาตกแต่งอย่างงดงามที่สุดแห่งหนึ่งในสวิส และเป็นศูนย์กลางการต่อต้านการปฏิรูปศาสนาคู่กับโบสถ์เยสุอิต ทุกคนเดี๋ยวเราจะ ตรงไปยังแลนด์มาร์คสำคัญอีก แห่งหนึ่งของลูเซิร์นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึงลูเซิร์นเนี่ย คนก็จะคิดถึงแลนด์มาร์ค2แห่งนี้นะครับ ก็คือแห่งแรกก็จะเป็นสะพานไม้ Chapel Bridge นะครับ แล้วก็แห่งที่2ก็คือแห่งนี้นั่นเอง อนุสาวรีย์สิงโตนอนตาย ทุกคนเรากำลังจะไปสิงโตอันนี้ คือ Google อ่ะบอกว่าให้ขึ้นบันไดนี้ไป แต่ป้ายบอกให้เดินทางซ้าย เราตามป้าย เราไม่ขึ้นบันได <laughs> เราจะไม่ขึ้นบันได เราจะเดินตามป้าย อยากจะบอกทุกคนว่าสวิตตอนนี้ ท่าที่ดีที่สุดคือหลบแดด ถ้าหลบแดดก็คืออากาศเย็น ถ้าโดนแดดก็คืออากาศร้อน แดดแรงจัดๆเนี่ยครับเป็นร้านอาหารชื่อดังเนาะ Old Swiss House ก็เขาก็จะอยู่หัวมุมแถวๆนี้เนาะ ก็ร้านนี้เคยมีประวัติคนดังมาทานอาหารที่นี่เยอะเลยนะครับ แต่ก็วันนี้วันชาติเขาปิดเนาะ คือจะบอกว่าตอนนี้เดินโดยปิดมือถือแล้วนะ เพราะเชื่อว่า ชาวสวิสจะต้อง จัดหาที่หาทางจัดหาป้ายให้เราสามารถเดินไปแลนด์มาร์คได้ง่ายๆนะ ซึ่งก็จริงด้วยเจอแล้ว ดีไม่ขึ้นบันไดตรงนั้น นี่เจอแล้ว นี่ไง ตรงนี้เลย อนุสาวรีย์สิงโต โลเวนเดนเมาส์ เป็นอนุสาวรีย์ที่แกะสลักเข้าไปในหน้าผาหิน ตั้งอยู่บริเวณสวนสาธารณะขนาดเล็ก สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่รำลึกของกองกำลังทหารชาวสวิสที่คอยอารักขาพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 ซึ่งรักษาหน้าที่พิทักษ์กษัตริย์ฝรั่งเศสอย่างกล้าหาญจนถูกสังหารทั้งหมด ในช่วงการปฏิวัติฝรั่งเศสเมื่อปี 1792 รูปแกะสลักทำเป็นสิงโตที่ถูกธนูบาดเจ็บสาหัสใกล้ตาย ให้ระลึกถึงความกล้าหาญและซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ นอกจากนี้ก็ยังสะท้อนถึงสภาพเศรษฐกิจในยุคนั้น ที่ชาวสวิสอยู่ในพื้นที่สูงทุรกันดารบนเทือกเขาแอลป์ มีความทรหดอดทนและถนัดในการต่อสู้ จึงต้องดิ้นรนเป็นทหารรับจ้างทั่วยุโรป ทุกคนครับ ตอนนี้กำลัง ออกจากเมืองลูเซิร์นเพื่อที่จะกลับไปเมืองเบิร์นแล้วนะครับผม ก็อยู่บนรถไฟแล้ว ก็ จริงๆแล้วตอนนี้ใครที่ต้องพูดเบาเพราะว่าคนเยอะนะครับ คือไม่คิดว่า ผู้โดยสารชั้น First Class จะคนเยอะเพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยชั้นโดยสาร ของ First Class เนี่ยจะคนน้อยนะครับ เราเลยเลือกที่จะ ยอมจ่ายเงินเพื่อที่จะเป็น First Class เพื่อที่จะไม่ต้องเจอคนนะครับ แต่ รอบนี้ก็คือนั่งเกือบเต็มตู้นะครับ หลักๆของลูเซิร์นนะครับ ก็จะมีที่เที่ยวหลักๆประมาณนี้นะครับ ที่ เราได้พาไปเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ แล้วก็สามารถ subscribe ได้ สามารถ subscribe เพื่อติดตามคลิปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ต่อไปด้วยนะครับ ก็ หลังจากนี้เนี่ยเรากำลังเดินทางจากลูเซิร์นกลับไปที่เบิร์นเพื่อไป ร่วมงานฉลองวันชาติของสวิสนะครับที่เบิร์น มาลองดูว่าเราจะสามารถไป ร่วมงานเฉลิมฉลองกับเขาได้ประมาณไหนเพราะเท่าที่รู้ก็คือเหมือน ปาร์ตี้บาร์บีคิว กับคอนเสิร์ตนะครับ ขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมและสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ เคล็ดลับเนี้ย ทุกคนรู้ แฟนคลับรู้ เราอะเดินเสร็จปุ๊บวิ่งเลย